หนึ่งร้อยสามสิบ เหรียญนี้นะครับ ใครจะได้ไปก่อนกันนะครับ ต้องแข่งกันที่ความเร็วของเพื่อนๆแล้วนะครับ มาดูกันนะครับ เหรียญอะไรนะครับทำไมถึงต้องแข่งกันนะครับ ก็คือเหรียญหนึ่งบาทนะครับ ยู เอ็น ซี นะครับ เป็นเหรียญหนึ่งบาท ยู เอ็น ซี พศเท่าไหร่ใช่ไหมล่ะครับ พศนะครับ สองห้า นะครับ สองห้า นะครับ เป็นเหรียญหนึ่งบาท ยู เอ็น ซี นะครับ ไม่ผ่านใช้งานนะครับ อายุกว่า สี่สิบเอ็ด ปีแล้วนะครับ แต่ก็ไม่ถูกการใช้งานแบบนี้นะครับ เขาเรียกว่านะครับ เหรียญการอ่ะไม่ใช่การชนะผู้ผิด เหรียญ ยู เอ็น ซี อ่า ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ แวววับแบบนี้นะครับ มีเพียง หนึ่งร้อยสามสิบ เหรียญเท่านั้นนะครับ ผู้ที่จะเป็นเจ้าของได้ทำอย่างไรใช่ไหมครับ ก็คือ หนึ่ง เหรียญนี้นะครับที่เป็น ยู เอ็น ซี นะครับ จะเป็นเหรียญละ ห้าสิบ บาทนะครับ เพื่อนๆก็ระบุมาว่า ห้าสิบ บาท เอา สิบ เหรียญ อ่า สิบ เหรียญก็ ห้าร้อย สมมุตินะครับ ยกตัวอย่าง หรือเพื่อนๆบอกว่าขอ สอง เหรียญนะครับ สอง เหรียญก็ร้อยเดียว ถูกต้องไหมครับ แวววับไม่ผ่านใช้เป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี แบบนี้เนาะ อยากได้ทักแชทนะครับ กดเพิ่มเพื่อนทักแชทกันเข้ามาเลยนะครับ ให้เบอร์โทรด้วยนะครับ ก็สามารถติดต่อนะครับ ขอซื้อได้เลยนะครับ เหรียญ ยู เอ็น ซี ไม่ผ่านใช้ เหรียญละ ห้าสิบ บาทครับ